รับพอที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยง ภรรยาเลี้ยงครอบครัวได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า ฟังดูเหมือนว่าชีวิตจะต้องเดินทางไปต่างประเทศอยู่ มากๆนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ต้องใช้ชีวิต ผมคิดว่าเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตรับราชการจะต้องไปอยู่ต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยคำถามยอดฮิตเลยว่าถ้าไปอยู่ต่างประเทศแล้วเรื่องรายรับเป็นยังไงนะครับ ก็อยากจะบอกว่าก็จะมี มีเงินพิเศษให้เรียกว่าพคตนะครับ ในการที่จะทำให้อยู่ต่างประเทศ อยู่ได้พอสมควรนะครับ ก็ตรงนี้ก็เอาไปใช้จ่ายในทุกเรื่องนะครับ ในเรื่องของ เอ่อไม่ว่าจะเป็น ชีวิตประจำวันนะครับ บางทีก็ไปซื้อรถ บางทีก็ เป็นค่าเทอมลูก ถึงแม้ว่าจะเบิกค่าเทอมลูกได้ ครึ่งหนึ่งนะครับ โดยนั่นคือเป็น average นะครับ เบิกค่าเทอมได้ครึ่งหนึ่ง แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ ถ้าไปอยู่ประเทศที่แพงยกตัวอย่างอย่างตอนที่ผมอยู่ที่สวิสที่เจนีวานะครับ ตอนเที่ยงไปทานข้าว ข้าวกระเพรา ไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยนะครับ ก็ จาน จานหนึ่งก็ตก แปดร้อย บาทใช่ไหมครับ ดังนั้นก็บอกว่าแพงก็แพง แต่ว่านี่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่จะต้องเจอนะครับ ถ้าขับรถจากสวิสไปเยอรมันไปออสเตรียไป ฝรั่งเศสไปอิตาลี เราจะรู้สึกว่าถูกมากนะครับ เวลาจะซื้อของก็ไม่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเจอนะครับ สภาพ ดังนั้นเนี่ยก็คือเวลาอยู่ต่างประเทศก็จะมีตรงนี้นะครับ รายรายรับก็พออยู่ได้ ถ้าคนที่ทำงานสองคนปกติถ้าอยู่เมืองไทยสามีภรรยาก็พอโอเค ถ้ามาแล้วก็ภรรยา ก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของของรายรับของเรา ผกต.ของเราเนี่ยนะครับ ส่วน บ้านทางราชการก็จะไปเช่าให้โดยมีคณะกรรมการที่จะดูความเหมาะสมนะครับ จ่ายค่าเช่าตรงไปที่เจ้าของบ้าน